สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาที่คอกของครูเกรียงครับพี่น้อง บ้านกะพี่ตำบลอุ้มเมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับคอกครูเกรียงก็ถือว่ามาหาคอกเพิ่นหลาย EP หลายคลิปแล้วนะครับก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับผมนะครับชื่นชอบในคอกของคุณครูเกรียงนะครับเพิ่นเอางัวดีมีคุณภาพให้พี่น้องเฮาได้รับชมสำหรับมื้อนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดนะครับแม่สาวลูกCY096นะครับพี่น้องตัวงามๆนะครับผมหรือว่าตัวลูกสาวCY096ทองออกฟอร์ดแม่นั่นครับพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องอยากพาพี่พาน้องอยากนำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันมื้อนี้เดี๋ยวไปทักทายกับครูเกรียงเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับผมถือว่าเป็น
ครับผม
EP ที่โอ้น่าจะเกือบ20แล้วนะครับผม 10กว่าแล้วนะครับมาหาขอครูเกรียง
ครับผม บ่ได้นับ
ผมมื้อนี้มีแบบใดเนี่ยให้พี่น้องเฮาได้รับชมทั้งเบิดจักตัว
มันสิ6 7ตัวนี่แหละบ่ครับ
6 ถึง 7ตัวนะครับพี่น้องมื้อนี้กลางบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องมื้อนี้แดดก็
ประมาณนี้ครับ
บ่ออกปานใดนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าแสงเพียงพอในการถ่ายทำอยู่มื้อนี้เดี๋ยวให้ครูเกรียงเพิ่นพาเบิ่งนะครับผมแม่ที่แรกนะครับสำหรับผู้กำลังหางัวแม่สาวไปเลี้ยงตัวงามๆหนาๆลึกๆครับพี่น้องลูกสาวพอได้ละครูเกรียงตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวCYครับผม
ลูกสาว CY096
ครับ มีใบมีหลอดครบครับผม
ใบหลอด มี ใบหลอดครบอายุเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
ปีหนึ่งนี่ครับผม
เอา1 ปีนะครับพี่น้อง 1ปีนะครับ
12 เดือนน้อยๆนี่แหละครับ
ครับพี่น้องเบิ้งชีดลางกระชับดีนะครับผม
ยาวดี
องศาขาก็ดีครับพี่น้องนะครับยืนรับดี นะครับหางยาวนะครับผัวหางใหญ่ๆเลยนะครับหางลามดี ส่วนสูงแม่นี่ร้อยเท่าไรครับ
สิบ่30 35บวก
35บวกนะครับผม
30 30บวกก็ได้ไป
ตี 30 บวกนี่นะครับเนาะตีต่ำๆ 130บวกเป็นงัวแม่สาวอายุ
ตีต่ำๆ แต่35 พุ่นล่ะครับผม
จักเดือนครับ
12 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
12เดือนกว่าๆนะครับตัวนี้ลูกCY096ครับพี่น้อง นะครับ ผู้สนใจนะครับผมให้ครูเกรียงเว้าราคาสู่ฟังนะครับแม่ที่แรก
หางงาม ตัวนี้แม่สาวเปิดให้เพิ่นต่อนะครับ
ครับผม
ให้เพิ่นต่อเอาเปิด85ครับผม
80,000กับอีก5,000ครับพี่น้องเบิ้ง
ครับ
หน้าสวยๆต่างเขา งามๆเป็นหัวโล้นธรรมชาติหรือว่าเฮ็ด
เขาขึ้นหน่อยนึงครับผม
นะครับเอาโค่นเขาขึ้นนิดเดียวครับพี่น้องนี่นะครับ โค่นเขาขึ้นเดียวบ้านเฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับบ้านเฮ็ดเขานะครับบ้านเฮาเอิ้นนะครับโค่นเขาออกพ่อ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้แต่แรก เป็นไง
นะครับผม นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเขาบ่ยาวไปไหนหรอกพี่น้องนะครับผมเพราะว่างัวเขาปีแล้วนะครับโค่นเขาขึ้นนิดเดียว
บ่ยาวครับผม
ราคาอีกรอบนึงนะครับแม่นี่
เปิดให้เพิ่นต่อครับ85ครับผม
80,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
80,000กับอีก 5,000 บาทลูกCY096เลยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับตัวคู่กันครับพี่น้องบาทที่นี่
ตัวนั้นก็ลูกสิบายกันครับ
ตัวคู่กันตัวนี้กับลูก CY096 คือกันนะครับ
ฉีดยาไปเว้นนี่ ฉีดยาทายยาบำรุงให้เพิ่นเว้นนี่
เอาอันนี้งัวทุกตัวอยู่นี่ลงวัคซีนให้เบิดแล้วเนาะ
แม่นครับฉีดเว้นนี่ครับตัวนี้
แล้วก็ฉีดยาบำรุงให้พร้อม
ครับ
ตัวนี้จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น CY
ตัวนี้อ่อนกว่าตัวนั้นประมาณเดือนนี่แหละครับ
เอานะครับผม11เดือนเนาะ
ประมาณ11 10 11 เดือนประมาณนี้ครับ
ประมาณ10ถึง11เดือนนะครับตัวนี้ก็ 130 130นะครับเง่าหนาลึก
ครับผม 130บวกอยู่นะครับ ตัวนี้
สีดีครับพี่น้อง
ฉีดงามครับ
ฉีดงามสีดีพร้อมครับพี่น้องตัวนี้
สีเนียนครับ
ลูกสาว CY096 นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทางท้ายเพิ่นจักหน่อยนะครับบ่มีตำหนิจักหมองเลยเนาะ
ครับ บ่มีครับ
บ่มีตำหนิจักหมองเด้อครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้งามครับพี่น้องให้เทียบกับแม่พุ่นนะครับเบิ่งเทียบกับแม่พุ่นเอาใบหลอดมีครบเนาะ
ครบครับผม
เปิดร้านไปได้ครับแม่ที่สอง
ตัวนี้ก็เปิด85คือกันครับ
85ซ้ำกันครับพี่น้อง
ให้เพิ่นต่อ เปิดให้เพิ่นต่อครับผม
อันนี้มาต่อเอายกคู่กันลดได้อีกหลายเนาะ
ครับ ลดได้ครับผมลดได้ครับ
ราคาห้องหน้าคอกหน้าฟาร์มต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะกินเขาว่าได้กินคำเดียวนะครับผมกินหลายคำเว่าพูดต่อกันได้อยากให้ได้พันธุกรรมดีๆ CY096
ครับ งามตัวนี้งามครับงาม
โอ้ครับพี่น้องลำยาวดีพี่น้องสีดีครับพี่น้องแม่นี่
นี่ตัวคู่กันครับ
ตัวคู่กันนะครับเอายกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้องงัวสาวงามๆเอาไปตี F นะครับผมตัวนี้พอได้จด F เด้อพี่น้องทั้งแม่นี่แล้วก็แม่นั่นลูก CY ทั้งคู่
พื้ นสีดีพร้อม
เอาไปตี F1 ได้นะครับผมเริ่มเป็นแม่ตั้งต้นเป็นแม่ต้นน้ำได้ครับพี่น้องคู่นี้งามนะครับเอาผ่านไปนะครับต่อไปเป็น
แมนครับ
แม่สาวเนาะ
ลูก CY ทองออกฟอร์ด
แม่สาว ลูก CY
ครับ ตัวนี้ทองออกฟอร์ด
096 ทองกับ ออกฟอร์ดนะครับพี่น้อง
ตัวทองแล้วตัวนี้ครับ
เอานะครับออกฟอร์ด604ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
โชคนิรมิตฟาร์มครับผม ตัวนี้
ใบหลอดมีครบเนาะ
ครบทั้งใบ CY แล้วก็ใบออกฟอร์ดครับ
อันนี้ก็ลูกสาว CY 096ด้วยครับพี่น้องบาดเบิ่งสีนะพี่น้อง ส่วนสูงกับ 150เลยป่ะครับ
150ครับตัวนี้ แม่นครับ
150เลยพี่น้องตัวนี้
ตี 49ก็ได้
เอาคู่เคียงเพิ่นประกันให้นะครับผมเอา ต่ำๆ48บวกไปเลยนะครับ
48ก็ได้ครับตี 48แต่ว่าผมวัดมามันได้ 150ละ
เอาตีบวกไปตามบวกลบดีกว่าให้พี่น้องเข้า อันนี้เบิ้งนะครับ เอาขันว่า155บ่ถึงก็สิว่าตัวกัน
แม่นครับ
ผม48บวกไปครับพี่น้องแม่นี่เอาครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยยืนเทียบกับคู่เคียงเพิ่น
ตี48 บวกก็ได้ ขึ้น
นะครับ เอาเจ้าของก็รองัวกะงามครับพี่น้องเบิ้งนะครับลูก CY 096 ทองกับออกฟอร์ดนะครับผมของโชคนิมิตฟาร์มงัวนอกน้ำเข่าตัวละ6 ล้านนะครับพี่น้องไผหาพันธุกรรมออกฟอร์ดจองมาเลยนะครับ CY
ผสมไม่ แม่นครับ ตัวท้องแล้วเรียบร้อย
096 ตัวท้องเราบ่ครับ
ครับแม่นครับ
จักเดือนแล้วในท้อง
44มื้อ43มื้อครับ44มื้อ
43 มืออัลตราซาวด์ได้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตรวจให้ยืนยกง่ามนะครับอกใหญ่ไหล่กว้างนะครับผมมัดกล้ามเนื้อ
ครับผม ครับ
ชัดเจนครับพี่น้องคอขาหลังก็ดีแม่นี่ฟังราคานะครับผู้เกียงแม่ที่3 สาวทองแรก
พอครับผม แม่นี่ เปิด13ครับผม
เปิดไว้100,000กับอีก 30,000 บาทราคาห้องต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
30,000 ครับ ห้องต่อครับผมให้เพิ่นต่อครับ
ต่อรองได้อีกนะครับผม โอ้มักเลยครับพี่น้องตัวนี้
แต่ว่าแม่นี่ผมคิดว่าคันมันบ่ได้ปล่อยกับว่า สิเก็บไว้จะข้าวอยู่เพราะว่าช่วงนี้ มันก็พอมีหญ้าแน่ครับหญ้าก็พอได้เลี้ยงง่ายแน่จักหน่อย
ครับผม เอาผู้มักโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องนะเพิ่นว่าขั้นบ่ได้ออกก็ขายเลี้ยงไปเรื่อยๆครับพี่น้องถือว่า แบบนี้หายากเลยครับพี่น้องนะครับผมพันธุกรรม
ครับ
ดีๆโครงสร้างมาดีเรื่องสียังเนียนนะครับแล้วเป็นลูกของเจ้า CY
ครับ
096 ซึ่งน้ำเชื่อ CY ตอนนี้บอกเลยครับ 3,000 นี่เป็นอย่างต่ำผมเห็นเขาซื้อ่ขายกัน
เพิ นคลอดวันที่31 ปี63ครับ
31 ปี 63
30ธันวาคมผิด30ธันวาครับ
31ธันวา63ครับพี่น้อง
แม่นครับตัวนี้
เอานะครับสาวท้องแรกท้อง
ยังก็ถึง2ปีอยู่
นะครับเอาฝากมาเก็บพันธุกรรมดีๆครับพี่น้อง
ครับผม
เอาต่อไปเบิ่งแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
นะครับมีแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ
ลูกสามหนึ่ง
คู่หนึ่ง
แม่มันผสมหน่อยดิ
แม่ทับแล้ววะครับ
มันขึ้นวันที่วันเสาร์วันหันนี่ผมก็เลยเอาเลย
ทับพ่อไดเหรอครับ
ออกฟอร์ดด้วยกัน
ใส่ออกฟอร์ดครับพี่น้องตัวนี้แม่นี่
ผมว่ามันขึ้นเลนหรือขึ้นหัวผมว่าผมเอาเลยแล้ว
เบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับผมลูกสาว KF31 นะครับพี่น้องลูกสาว KF31 นะครับเบิ้งนะครับลูกสาว KF31 ลูกที่ใดล่ะครับอยู่นะแม่นี่
ลูก3ครับ
ลูกที่3นะครับแม่145บวกนะครับเนาะ
45บวกครับ
45บวกแม่กระทับออกฟอร์ดได้จังมือแล้ว
ผมวันเสาร์วันหันนี่ครับ
ลูกแม่บางเนี่ยลูก31พี่น้องนะครับ
ผมว่ามันขึ้นเลนหรือขึ้นหัวมันก็เลยเอามันเลย
เอาทับเลยเนาะ
ทับเลยแล้วผม
ทับออกฟอร์ดเดี๋ยวด้วยครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาคู่นี้เปิดแล้วมาได้ครับ
เปิด92ครับ
90,000กับอีก 2,000 ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องบ่มีตำหนิแม่นะครับ
ลูกงาม
หางเงี้ยวๆนะครับผม
หนังดีด้วยครับ
นะครับลูกหนังดีแม่หางลามลามเลยครับพี่น้องนะครับหางเงี้ยวหางลามดีนะครับตัวแม่เพิ่นเดี๋ยวผ้าเบิ้งนะครับ
ลูกอยากตื่นจังหน่อย
เอานะครับนี่ไก่พ่อเฮ็ดเขาแล้วพี่น้องให้เบิ้งทางไทยแม่
ลูกได้40กว่ามือนี่แล้วครับลูกเพิ่น
เอาครับ90เท่าไหร่ก็ครับ
92ครับ
92นะครับแม่ทับออกฟอร์ดลูกสาว KF31 ใบหลอดมีให้ครบด้วยครับพี่น้องเอาเหลือ2แม่สุดท้ายเป็นงัวแม่ทองครับพี่น้องเดี๋ยวให้คู่เกียงเพิ่นพาไปเบิ้งนะครับมี2แม่สุดท้ายเป็นงัวแม่ทองแบบมีเขานะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกก่อนนะครับแม่นี่ทองพอได้อยู่ครับ
ทอง31ครับผม
ทอง KF31 ครับพี่น้องแม่นี่ทอง KF31
สูง150พุ่นที่นี่
ทองที่ไหนครับ
ทอง2เพิ่นว่าครับ
สูง150ท้องที่2ครับพี่น้องจักเดือนแล้วในทองครับ
7ครับผม
7เดือนครับพี่น้อง 7เดือนนะครับตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
7เดือน ตรวจแล้วครับผม
โอ้เลี้ยงอีก2เดือนคลอดครับพี่น้องนะครับ
นะเลิกนี่แม่นี่ครับ
ได้งัวหน่อยนะครับไปยางอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับพี่น้อง
แม่นี่เลิกดีดี
นอกตั้งหลังตรงนะครับอ่างหนาลึกดีนะครับผมบัดเฮาเอิ่นลำโตสี่เหลี่ยมลึกๆดีครับเป็นควายก็เอิ่นอ่างหนาลึกนะครับผม
อ่างหนาลึกกว่าแล้วครับ
หลายไปได้แล้วครับบัดนี้ราคาแม่ท้อง7เดือน
เปิด86ครับผม
80,000กับอีก6,000ทองพอ
ทอง31ครับ
KF31 ทองที่
ทองที่2ครับ
ทองที่2ครับพี่น้องนะครับเบิ้งหางพุ่นของน้ำบักจับอยู่พี่น้องพัวใหญ่ๆลำๆลึกๆเลยพี่น้อง
หางลามดินเลยเด้ครับนี่
โอ้ครับเบิ้งพี่น้องนะครับเบิ้งพัวหางพุ่นนะ
หางเราลามดินเลย
ลากดินเลยพี่น้องนะครับเอาเชื่องดีแม่สุดท้ายเข้ามาที่นี่แม่นี่
แม่นี่
ทองสาวหรือทองสอง
ผมเพิ่นว่างัวสาวแต่ผมว่าเป็นงัวลูกหนึ่ง แม่นบ่
ผมว่างัวสาว
แม่นบ่
ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นงัวสาวนะครับผมเพราะว่าผมเบิ่งเล่านมแล้วบ่มีห้อยลูกดูดเลย
ครับผม
งัวแม่สาวตรวจท้องแล้ว
บ่ท่านได้ตรวจท้อง
บ่ทันได้ตรวจท้อง
ได้สิเข้า40มื้อแล้วครับนี่
ผสมได้40มื้อ
ครับผม
นะครับตัวนี้พอได้ตรวจท้องเนาะ
ครับ
เป็นงัวนะครับแม่สาวสาวก็จะเป็นสาวแก่นั่นแหละเนาะ
ครับ
นะครับที่เหลือก็ ไผอยากให้เพิ่นตรวจท้องก็จองไว้ให้ตรวจท้องก็ได้ หรือสิเอาไปรุ่นเอาก็ได้
ครับ
เปิดไว้หลายปานใดครับแม่สุดท้าย
เปิด49ครับผม
40,000กับอีก9,000 ส่วนสูงแม่นี่ 140 บวกนะครับผม 140บวกได้ครับพี่น้องสนใจกระทักครูเกรียงเพิ่นมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับ 40อยู่ดอก 40 อยู่ดอก 086ครับผม
086
415ครับ
415
2532ครับ
2532นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับ add ไลน์มาเบอร์โทรเบอร์นี้ได้ครับพี่น้อง
แมนครับ
ผม Facebook สิวางได้ก็ครับ
Facebook เกรียงศักดิ์ฤทธิยงครับผม
เกรียงศักดิ์ฤทธิยงครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับผมคาดว่าผมมักตัวใดตอนนี้แม่สาว3ตัวนี่แหละพี่น้องหรือว่าแม่ลูกนี่
ครับ มันได้ยืนเทเลอร์อยู่ตัวนั้น
ถามผู้ทายได้ครับพี่น้องนะครับผม
ยืนเทเลอร์อยู่คนนั้นพูดนะ
<laughs> เบื้องยืนครับพี่น้องเบื้องยืนครับ
ลูกซีไว้ทองออกฟอร์ดเนาะ
นะครับอยากให้ได้จังสี่ไปไว้ควักนะครับพี่น้องเอาสำหรับผู้งบประมาณถึงก็ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องอยากให้ได้พันธุกรรมดีๆ CY096 ทองเจ้าออกฟอร์ดครับพี่น้อง
ครับ
นะครับได้ของดีไปเลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่ฝากไว้100,000ก็อีก
30,000ครับผม
30,000ครับพี่น้องนะครับเอาโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องสนใจครับมื้อนี้ก็คอกครูเกียงก็มีให้เบื้องหลากหลายหรือมักลูก CY096 เอาสองสาวนี่ไปทับเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิป
<laughs>
มีควายตัวหนึ่งครับพี่น้องควายแม่เนาะ
ควายแม่
ควายตัวเมียนะครับผม
เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
เป็นควายที่เกิดอุบัติเหตุเนาะ
แม่นครับเพิ่นสนเข้าไม่เลยประเทศเขาหัก
นะครับควายอุบัติเหตุเบื้องเขาครับพี่น้องเขาด้านขวามือเฮ้าครับด้านพี่นะครับผม
เฮ็ดเขาหัก
ก็คือหักโค่นเลยบ่
หักเหรอครับหักโค่นเลย
หักโค่นนะครับผมตอนนี้ก็ หักตรงโค่นมาเลยครับพี่น้องเป็น
ซื้อมาหลายเติบยี่เพิ่นซื้อมา
ควายอายุจักปี
สิ2 ปีนี่แหละมั้งครับ
ควายจะเข้า2 ปีแล้ว
ครับ
130ฮอดบ่
บ่ถึงครับนี่เกือบๆนี่ละ
เกือบๆเนาะ
แต่ก็สิก็บ่ถึงดอกซ้ำ
128 129แต่ว่าเง่าดีเป็นควายแม่สาวบ่ทันได้ทับ
แม่นครับ
นะครับ
เพิ่นเป็นหลานบอกอันยังก็อยู่โพชัย1,500,000บ่
1,500,000
แม่นครับเป็นหลาน
นะครับผมเป็นล้านของ1,500,000
ครับ
ตัวนี้คือตีราคาแบบ ตีราคาไหน
อันนี้ ก็ ตัวนี้ก็มันราคาคุ้ยงามบ่ได้แล้วมันเขาหักแล้วให้เพิ่นโทรมาถามเอาครับตัวนี้
เขาหักเนาะ เอาสำหรับผู้อยากจะได้ครูเกียงเพิ่นว่าอยากเอาไปรักษาเอาอยากเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์มีเขาหักฟังนี่นะครับหักโค่นมันเห็นบ่ครับตกเตะๆอยู่นะครับมีโอกาสหลุดออกบ่หรือว่ารักษาได้อยู่เบิ่งแล้ว
ครับ ผมบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้เลย
อันนี้ก็คือ
ก็ต้องมองสถานการณ์ไปเรื่อยๆแม่นครับ
ตอนนี้ก็เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆ สำหรับผู้อยากได้ไปลองรักษาเบิ่งด้วยครับพี่น้องราคาก็จังโทรมาหาครูเกียงเพิ่นเอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร
บ่แพงดอกตัวนี้
ที่อยู่ให้นะครับผมบ่แพงนะครับบ่แพง
ครับผม แต่ว่าคันเพิ่นบ่มีผู้เอาก็สิเอาเพิ่นไว้ดีแหละ
เอาก็เลี้ยงที่รักษาไว้เนาะนะครับผม
อีตนศาสตร์เพิ่นอีตนศาสตร์เพิ่นเขาเจ้าสิเอาไปขายที่แรกผมเลยไปซื้อมาไว้ ผมก็เลยซื้อขึ้นมาไว้
ครับผมอันนี้คือของเก่าเพิ่นว่ามันเขาหักเลยจะเอาไปขาเนาะ
แม่นครับผมรีตนศาสตร์เพิ่น
ก็เลยเอามาไว้คอกไว้ฟาร์มสำหรับผู้อยากเอาไปอุปการะเอาไปเลี้ยงดูจังโทรมาหาครูเกียงเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับบ่ได้มีผลดอกนะครับรักษาเขาอาจจะต้องรักษาหายแน่นอนแหละครับพี่น้อง
แม่นครับ รีตนเลยเอามา คันเขาเศร้าคันเพิ่นเซิงได้ลูกก็เซิงตัวพ่อให้ดีเขาไปก็สิว่าคักอยู่ติ
ครับผมเพราะว่า
มันเป็นควายแม่นำ
นะครับผมเป็นควายตัวเมียล่ำยาวพร้อมครับพี่น้องอัตลักษณ์ก็ชัดเจน
ครับ หนาเลือกดีกว่าควายตัวนี้
นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ที่คอกครูเกียงนะครับผมทุกโตบ่ว่าจะเป็นงัวหรือควายนะครับผมคันมากอย่างไรน้ำเพิ่นก็ลองทักเพิ่นมาเบิ่ง นะครับ อยู่นี่เผยว่าเป็นราคากันเองนะครับเป็นราคาพี่ราคาน้องแบ่งกันไปเลี้ยง
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครูเกรียงหลายๆ นะครับผมที่นะครับผมของคอกครูเกรียงก็มาหลายคลิปหลายฟาร์ม หลายคอกนะครับผม มาหลายเทื่อนะครับ ขออภัย ครับ มาหลายเทื่อแล้ว ได้ของดีนำเพิ่นไปเลี้ยงก็หลายคนแล้วนะครับ มื้อนี้ฝากไว้ บ่ว่าจะเป็นงัวแม่สาวหรืองัวแม่ท้องหรือแม่ลูกงามๆ ครับพี่น้อง
ครับผม
เอา สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ